ผลิตภัณฑ์ Ac Clear Gel เจลบำรุงลดการเกิดสิว พร้อมช่วยทำให้ผิวแข็งแรงมีสุขภาพดี ช่วยลดโอกาสการเกิดการระคายเคืองของผิวในอนาคตได้ Salsphere Even Skin เป็นการนำเอา บี เอช เอ หรือ Salicylic Acid มาเก็บไว้ในแคปซูลเล็กๆ ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Encapsulation ทำให้การใช้งานอ่อนโยนกับผิวมากยิ่งขึ้น ช่วยลดการอุดตันของรูขุมขน พร้อมผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆ ทำให้รอยดำจากสิวดูจางลง Multi X Balsam สารสกัดจากพืชที่มีคุณสมบัติปลอบประโลมผิวรวมกันทั้งหมด เจ็ด ชนิด ช่วยลดการแดงของผิวที่เกิดจากการอักเสบ ลดการคันและช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น ผิวสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีขึ้น คอมติง เอส จี เอส เป็นสารสกัดจากพืชที่มีคุณสมบัติช่วยให้ผิวแข็งแรงรวมกัน สาม ชนิด ช่วยเพิ่มความหนาของผิวชั้นบนสุดที่อาจเกิดการบางลงจากการระคายเคืองต่างๆ ทำให้เกราะป้องกันผิวกลับมาแข็งแรงมีสุขภาพดี Aura Firm หรือ Oat Ferment Extract เป็นสารสกัดจากข้าวโอ๊ตหมักที่มีพรีไบโอติกและโปรไบโอติก ช่วยปรับสมดุลไมโครไบโอมหรือสมดุลแบคทีเรียบนผิว ให้มีแบคทีเรียดีและไม่ดีสมดุลกัน พร้อมให้ผิวกระชับและดูเปล่งปลั่งขึ้นโฮคอกซ์เป็นสารสกัดจากใบพลูคาว มีผลการทดสอบแล้วว่าสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวอักเสบอย่าง P. acne ได้ ไดโพแทสเซียมกลีเซอไรซิเนต เป็นอนุพันธ์ของสารสกัดรากชะเอมเทศ ช่วยลดการระคายเคืองของผิว พร้อมบำรุงให้ผิวแข็งแรงขึ้น อะลันโตอิน สารสกัดที่ได้จากต้นคอมเฟรย์ มีคุณสมบัติปลอบประโลมลดการระคายเคืองของผิว ไนอาซินาไมด์หรือวิตามิน บี สาม มีคุณสมบัติยับยั้งการสร้างเม็ดสี ช่วยให้จุดด่างดำดูจางลง พร้อมเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวและปรับสมดุลลดความมันส่วนเกิน อัลฟาอาบูตินจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีคุณสมบัติยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนส เอนไซม์สำคัญที่ใช้ในกระบวนการผลิตเม็ดสีของผิว ทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น Tranexamic Acid กรดอะมิโนที่ช่วยลดการก่อตัวของเม็ดสีเมลานิน ช่วยเสริมประสิทธิภาพกับอัลฟาอาบูติน วิตามิน บี สาม และวิตามินซี ในการบำรุงทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น Azeloglycina Complex เป็นอนุพันธ์ของ Azelaic Acid ช่วยทำให้ผิวดูกระจ่างใสสม่ำเสมอกันมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งช่วยควบคุมความมันสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิว High Molecular Sodium Hyaluronate เป็นไฮยาโมเลกุลใหญ่ เคลือบผิวช่วยให้ความชุ่มชื้น ป้องกันการสูญเสียน้ำของผิว ช่วยให้ผิวดูอิ่มน้ำ Witch Hazel Flower Water เป็นน้ำที่ได้จากกระบวนการกลั่นดอก Witch Hazel มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ พร้อมช่วยให้รูขุมขนดูกระชับขึ้น บี ซี เอ็กซ์ ซี เอ เป็นสารสกัดสิทธิบัตรที่ใช้เทคโนโลยี Bioconversion ดึงเอาสารสำคัญออกมาจากใบสนฮิโนกิ สารสกัดที่ได้มีคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อ P. acne ที่ก่อให้เกิดการอักเสบของสิว พร้อมทั้งช่วยลดความมันและการระคายเคืองของผิว